อีกครั้งหนึ่งนะคะที่พี่ได้กลับมาในบ้าน ที่มีแต่ความรัก ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้หัวข้อ ลี้ภัย ในพระเจ้า คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดนะคะในพระวจนธรรมที่ผู้นำได้อ่านไปนะคะพี่อยากจะบอกอย่างนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ประชากรชาว BCH เอ๋ยประชากรชาว BCH เอ๋ย จงวางใจในพระเจ้า จงระบายความในใจต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยโอ้โหพระธรรมของพระเจ้าสุดยอดจริงๆนะคะ เมื่อวานนี้ ข้าพเจ้า เพิ่งมาจากจังหวัดอุดรธานีและรับทราบว่าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนจะไปเปิด คลินิกที่นั่นใช่ไหมคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ แต่ข้าพเจ้าไปทำอะไรที่นั่น ไปดูงาน mission ค่ะ ในความเป็นคริสเตียนพอดีอาจจะต้องอธิบายให้น้องฟังว่างาน mission คืองานที่เราทำพันธกิจประกาศกับ ข้ามวัฒนธรรมเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นภาพชัดนะคะ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากจากการบอกเล่าเพราะว่าเราไปคุยกับน้องที่เคยเป็นมิชชันนารีอยู่ ต่างประเทศเอาอย่างนี้ค่ะไม่ขอไม่เอ่ยต่างประเทศสิ่งที่เขาเล่าและประทับใจมากที่สุดนะคะ ที่ลี้ภัยของพระเจ้าคือที่ที่อันตรายที่สุด เอ่อคนในประเทศนั้นนะคะ โดนจับเข้าคุก เป็นคริสเตียนโดนจับเข้าคุกโดยก็ไม่เราไม่ทราบสาเหตุ แต่ท่านเชื่อไหมคะในคุกคือที่ลี้ภัยของพระเจ้า แล้วเขาได้ทำการประกาศพระนามของพระองค์ในคุกค่ะ มีผู้รับเชื่อค่ะ เหมือนใครคะเหมือนใครคะ เหมือนใครในพระคัมภีร์ผู้เชื่อต้องตอบได้นะคะ ข้าพเจ้าประทับใจมากเลยในความยากของคุก ที่ต่างประเทศนั้นนะคะหนึ่งไม่มีอาหารให้ค่ะ ไม่มีอาหารให้ เมื่อครอบครัวเราคนใดคนหนึ่งเข้าคุก ครอบครัวนั้นต้องไปอยู่ใกล้ๆที่คุมขังค่ะแล้วก็ส่งอาหาร การส่งอาหารก็ยังไม่รู้ว่าถึงตัวหรือเปล่านะคะ ก็ต้องสอดสอดอะไรบางอย่างเข้าไปก็จะถึง ชุดนั้นทั้งชุดรองเท้านั้นทั้งรองเท้าใส่ตลอดการอยู่ในคุก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขารับรู้นะคะถ้าเป็นการเข้าที่หนักหน่วงด้วยสาเหตุที่หนักหน่วง ก็ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตอยู่ในคุก แต่ผู้ชายคนนี้เข้าไปอยู่ในคุกสิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่เขาทำเป็นสิ่งที่ ข้าพเจ้าประทับใจมากเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะว่า ขณะที่เขาอยู่ในคุก เขาก็มีเสื้อมีรองเท้า แล้วก็มีชายชราคนหนึ่งถูกขัง เข้าไปในคุกไม่มีรองเท้าค่ะ เขาได้มอบ รองเท้าให้ให้ชายชราคนนี้นะคะ แล้วการที่เขาได้ปฏิบัติตัวเนี่ยทำให้คนอยู่ในคุก เห็นพระเจ้าในตัวเขาค่ะ มันมีอะไรอีกหลายหลายอย่างค่ะ ย้อนกลับมาที่หัวข้อค่ะลี้ภัยในพระเจ้า เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ เป็นที่ที่มีความสุขที่สุด เป็นที่ที่สงบที่สุด เป็นที่ที่มีความรักที่สุด ข้าพเจ้าต้องไปทำพันธกิจหลายที่ต้องเดินทางคนเดียวแล้ววัน ที่ไปครั้งนี้ ขณะที่เครื่องบิน บินอยู่ ตกหลุมอากาศโอ้โหใครเคยตกหลุมอากาศบ้าง แต่ดีนะคะไม่มีใครวิดไว้แต่เรารู้สึกวูบเลย คำแรกพระเจ้าช่วยแพมด้วยพระเจ้าช่วยด้วย มันเป็นสิ่งที่แบบติดปากอยู่พอมีอะไรนิดนึงพระเจ้าช่วยแพมด้วย สักพักหนึ่งจากโคลงเคลงโคลงเคลงก็โอเค ข้าพเจ้ารู้ว่าชีวิตของการดำเนินชีวิตที่อยู่ในพระเจ้าปลอดภัยที่สุดค่ะ เมื่อท่านได้ทำงานในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน นั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ และจะเป็นที่ที่มีความสุขที่สุดไม่ ลองไปถามท่านที่เกษียณสิคะจะมีเรื่องเล่า ความสุขสนุกที่ได้รับชีวิตคนเรามันไม่มีที่จะแบบสุขไปตลอดค่ะ แต่เป็นสุขที่ประทับใจอยู่ในใจตลอดข้าพเจ้าจำได้ดีค่ะตอนที่ทำงานเนี่ย เวลาเกิดวิกฤตเกิดวิกฤตนะคะจะวิกฤตอะไรก็ตามตอนนั้นเป็นเรื่องของเออตรวจคุณภาพ เราจะตั้งกลุ่มอธิษฐานโดยศาสนกิจเจอกันอธิษฐานเจอกันหน่อยอธิษฐานจะมากี่คนก็ตาม อธิษฐานก็จะปล่อยไปตามลายขอแรงอธิษฐาน เพราะเราเชื่อมั่นว่าที่ที่ดีที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ที่ได้คำตอบที่สุดยอดที่สุดคือที่ที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนจัดตั้งขึ้นโดยมิชชันนารีแล้วก็ตั้ง ถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์ และท่านจะรู้ว่า มิชชันนารีต้อง อะไรอะเหมือนกับ ผ่านความทุกข์ยากมาอย่างไร โรงพยาบาลในเครือแปดโรงพยาบาลนะคะ ประวัติศาสตร์นี้น่าสนใจทั้งสิ้น ข้าพเจ้าเองก็มีประวัติศาสตร์ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่สุดยอด สามารถเล่าเล่าเล่าและเล่าได้ว่า นี่คือบ้านของพระเจ้า ไม่ว่าจะเหนื่อยจากการทำงานอย่างไร แต่พระเจ้าให้ความสุขค่ะ พระเจ้าบอกว่า ทำงานน่ะถ้าทำกับชีวิตคนเนี่ยคือสุดยอดค่ะ การบริการที่ให้กับชีวิตคนเป็นการบริการที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะหนึ่งในงานของพระเจ้าคือเปิดโรงพยาบาลค่ะ แม้ว่า คำสั่งสุดท้ายของพระเจ้าคือประกาศ เจ้าจงออกไปประกาศ แต่ในโรงพยาบาลก็สามารถประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าได้ โดยศาสนกิจ เราเชื่อมั่นว่างานทุกงานที่พระเจ้าให้เกิดในโรงพยาบาลคือสิ่งที่ดีที่สุด อยากจะบอกว่า อยากจะให้พระธรรมนะคะวันนี้ค้นหาพระธรรมที่จะมาหนุนใจชาว BCH ว่าพระเจ้าดูแลท่านอยู่นะคะ พระเจ้ามองท่านอยู่นะคะท่านอาจจะยังไม่เชื่อ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่จงรู้เถิดว่าเจ้าของโรงพยาบาลดูท่านอยู่ท่านมาดูพระคำของพระเจ้าอยู่ข้อหนึ่งนะคะเป็นการยืนยันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบ จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เรา คือพระเจ้าสุดยอด จงนิ่งเสีย ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอย่างไร จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เรา คือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ท่านคะ พระเจ้า รับรู้ทุกสิ่งพระเจ้าเป็นคนที่สร้างท่านค่ะเป็นคนที่สร้างท่านมาด้วยความตั้งใจค่ะ อยากจะบอกว่า พระเจ้าให้เรา อย่ากระวนกระวายค่ะนิ่งเถอะค่ะนิ่ง และรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้าเป็นพระธรรมที่สุดยอดและอยู่ในใจข้าพเจ้าเสมอนะคะหลังจากเกษียณข้าพเจ้าใช้ชีวิตในการเรียนพระวจนะจนจบ แล้วก็รับใช้พระเจ้าในความตั้งใจเนี่ยมีกำหนดเวลานะขอพระเจ้าด้วยว่าขอกำหนดแล้วชอบใช้ตะลันความสามารถตะลันสิ่งหนึ่งเริ่มจากการเป็นพยานค่ะเริ่มจากการเป็นพยานเล่าเรื่องพระเจ้า แล้วถ้า ในงานในงานตอนเป็นพยาบาลใช้สิบนาทีคุณภาพฝึกตัวเองค่ะจะพูดเรื่องอะไรให้คนฟังรู้เรื่องจะพูดเรื่องอะไรให้คนฟังตื่นเต้นและสนุก เป็นการฝึก ถ้าเราตั้งใจตั้งเป้าว่าเราจะทำสิ่งนี้ เราขาดกำลัง ขอพระเจ้าค่ะ จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้าค่ะขาดกำลังอะไรกันบ้างไหมเหนื่อยเหรอคะ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและมีภาระหนักจงมาหาเราอู่พระวจนธรรมของพระเจ้าเล่มหนาสามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยในทุกปัญหาค่ะ ท่านอาจจะมีภาระ ในการดูแล คนที่บ้าน เจ็บป่วย ผ่านมาแล้วค่ะ ข้าพเจ้าเองดูแลคุณพ่อซึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดไม่ได้ดูแลตลอดนะคะพี่ชายดูแลตลอดแต่เราก็ไปแต่ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อท่านว่าพระเจ้า อย่าให้พ่อทุกข์ทรมานนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนะคะ ถึงวันนั้นขอให้เป็นวันที่ ดีที่สุด เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดและเป็นวันที่พ่อไปสบายที่สุดปรากฏวันที่พ่อไปคือวันที่พี่ชายอยู่น้องชายอยู่ พร้อมหน้าเลยค่ะอัศจรรย์ส่วนข้าพเจ้าอยู่ในมือถือค่ะ ฮัลโหลกับพ่ออยู่ พูดกันแป๊บไม่ถึงห้านาทีพ่อไปอยู่กับพระเจ้า ข้าพเจ้ารู้ว่าให้เรานิ่งค่ะอย่ากระวนกระวายนำความทุกข์ทุกอย่างทูลกับพระองค์ค่ะโควิดเยอะใช่ไหมกลัวบอกพระเจ้ากลัวกลัวพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจะเพิ่มสันติสุขให้ ข้าพเจ้าเดินทางข้าพเจ้าถามว่าพี่แพมกลัวไหมไปเดี๋ยวไปนั่นไปนี่ไปนู่น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปพิษณุโลกทำพันธกิจอีกกลัวค่ะแต่เราเองก็ต้อง เอ่ออะไรอะป้องกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าสามารถป้องกันได้ทุกสิ่งพระเจ้าค่ะ อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะคะ และจริงๆเป็นความภาคภูมิใจนะคะว่าเราอยู่ในโรงพยาบาลเราทำงาน พี่เข้าใจในโรงพยาบาลค่ะว่าบุคลากรจะเหนื่อย เพราะว่าโอ้โหโรคมันเยอะโรคมันแปลกโรคอะไรก็น่ากลัวไปหมด จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราคือผู้ครอบครองโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ เพราะฉะนั้นอยาก ให้กำลังใจนะคะ จงนิ่งเสียจงลี้ภัยในพระเจ้า คำว่านิ่งเสียเอ๊ะพี่แพมทำยังไง อีกสไลด์หนึ่งค่ะผ่านมาจงนิ่ง วิธีง่ายๆเลยนะคะ หนึ่ง นิ่งด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าระบายความในใจ พี่แพมหนูไม่ได้เป็นคริสเตียนเอางี้ ยังไม่ต้อง หนูหันมานับพระพรของพระเจ้าว่า อยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนพระเจ้า ให้พระพรอะไร คุณบ้าง ยังไม่ต้องอธิษฐานก็ได้ค่ะลองกลับไปดูอุ๊ยเรามีงานทำ เรามีเงินเดือนได้ทุกเดือน เรามีโบนัส เรามีการอบรม เราทุกข์ยากก็มีศาสนกิจคอยช่วยเรามีเพื่อนมากมายถ้าท่านไปดูนะคะ โลกภายนอกในช่วงโควิด ทุกข์จริงๆค่ะกับคนที่ไม่มีงานทำไม่มีเงิน เมื่อท่านหันกลับไปนับพระพรท่านจะรู้ว่า พระคุณของพระเจ้ามากเหลือเกินเหมือนข้าพเจ้านะคะ ถ้าเรื่องการนับพระพรในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเขียนได้เป็นเล่มค่ะเขียนได้เป็นเล่มจริงๆ พระเจ้าให้สติปัญญาพระเจ้าให้คำพูดที่จะไปแก้ไขปัญหาพระเจ้าให้ลูกชาย เลี้ยงได้ ดังใจสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน <laughs> ได้ดังใจ พระเจ้าดูแลครอบครัว พระเจ้าดูแลเพื่อนรัก พระเจ้าให้โอกาสอธิษฐานให้กับเพื่อน เพื่อนที่ไม่ใช่คริสเตียนวิ่งมาเลยแพมแพมอธิษฐานให้หน่อย ข้าพเจ้า นับพระพรและข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้ายังตอบแทนพระเจ้าไม่หมดค่ะเพราะฉะนั้นคำว่านิ่งเสีย จงลี้ภัยในพระเจ้า ถ้าเป็นคริสเตียนอธิษฐานค่ะช่วยเหลือเพื่อนโดยการอธิษฐานหากรู้ว่าเขาพบปัญหาหรือไม่สบายใจหรือมาหาพี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวหลังการนมัสการพี่อธิษฐานให้ค่ะพี่เชื่อว่าพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จะตอบคำอธิษฐานของท่านแต่ ต้องรับรู้อยู่อย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่จะตอบคือสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดกับเรานะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ยังรู้จักพระเจ้าแล้วล่ะ แต่ยังเอ๊ะไม่เชื่อท่านลองหันกลับไปนับพระพรในขณะที่ท่านอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนว่าท่านได้รับพระพรอะไรมากมาย แล้วเริ่มต้นด้วยขอบคุณพระเจ้า เพื่อนข้าพเจ้าที่ไม่ใช่คริสเตียน เวลาเขาได้ความสำเร็จอะไรสิ่งที่เขาพูดติดปากขอบคุณพระเจ้าเธอนะ ขอบคุณพระเจ้าเธอนะ เออพระเจ้าฉันก็ได้ แต่ก็พระเจ้าเธอนั่นแหละ เรารู้ว่าการนับพระพรเนี่ยจะเป็นตัวสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอุ้ย เราได้โอกาสอะไรมากมายเราไม่ได้เป็นคนทุกข์ยาก เราไม่ได้เป็นโอ้ขาดแคลนท่านเปิดทีวีดูสิคะคนแบบ ไม่มีจะกินนะมีมากมายแต่ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ห่วงเขานะคะห่วงมันก็มีขบวนการของการประกาศช่วยเหลือแต่ในขณะนี้อยากให้กำลังใจน้องๆที่ทำงานเหนื่อยที่ทำรู้สึกว่าหมดแรงแต่ท่านที่มีแรงแล้วดีมากนะคะเพราะว่าเชื่อว่าจริงๆแล้วท่านอยู่ในที่ที่พระเจ้าครอบครองอยู่อยากย้ำว่า จงนิ่งเสีย ลี้ภัยในพระเจ้า เริ่มด้วยการนับพระพรก่อนค่ะ นับสิ่งที่เราได้รับในแต่ละวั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 นและท่านจะรู้ว่า นี่คือพระคุณของพระเจ้าที่ท่านมีโอกาสอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนก็มีพระธรรมชูกำลังเหมือนยาชูกำลังอย่างเงี้ยค่ะก็สามสามหัวข้อนะคะเป็นพระธรรมชูกำลัง อยู่ในสดุดีบทที่ร้อยข้อสามนะคะสดุดีบทที่ร้อยข้อสาม จงรู้เถิดว่าพระพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าย้ำอีกแล้วนะคะพระเยโฮวาเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์แม้ท่านจะยังไม่เชื่อท่านก็เป็นของพระเจ้าค่ะ เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ อันนี้ยาชูกำลังอันที่หนึ่งอ่ามาดูอีกอีกพระธรรมหนึ่งนะคะ ใน อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสี่สิบเอ็ดข้อสิบอันนี้มันเป็นเพลงนะคะ เป็นบทเพลงที่ข้าพเจ้า อยู่ในใจเสมอค่ะ อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าอยู่กับท่านทุกคนในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าแม้เจ้าจะยังไม่เชื่อเราแต่เราก็เป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเออเราจะช่วยเจ้า เออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ย้ำค่ะพระเจ้ายิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะอ้าวยาชูกำลังอันที่สามค่ะเป็นพระวจนะอีกข้อหนึ่งนะคะ ในฟิลิปปีบทสี่ข้อหกและข้อเจ็ด ท่านอาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะแต่ท่านลองอ่านแล้วพิเคราะห์วิ ฟังไปทีละตอนทีละตอนและท่านจะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าปรารถนานะคะ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดใดเลยก็คือจงนิ่งเสีย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าคือระบายความในใจให้กับพระเจ้าด้วยการอะไรคะด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ ก็ ให้ย้อนว่าถ้ายังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้านับพระพรค่ะ แล้วก็จะจบด้วยการขอบพระคุณค่ะ แล้วโหข้อนี้สุดยอดนะคะแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจมนุษย์ อาจจะนึกไม่ถึง จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่าน ไว้ในพระเยซูคริสต์ ยาชูกำลังนะคะที่ ที่พี่ได้เลือกให้กับ ชาว BCH นะคะเพื่อว่าท่านจะได้ มีกำลังและท่านจะได้รู้ว่าพระเจ้าดูแลท่านอยู่นะคะ เรารู้ว่าท่านเหนื่อยค่ะจากการทำในโรงพยาบาลแต่พระเจ้าก็อวยพระพรลองนับพระพรดูสิคะลองนับพระพรสักวันนั่งนับพระพรสักวันแล้วท่านจะรู้ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมากมายเหลือเกินนะคะสุดท้าย พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ เมื่อเรานับพระพรเราจะรู้ว่าพระคุณของพระเจ้าพระเจ้านี่เป็นพระคุณ ที่ให้เราเปล่าๆค่ะพระเจ้าเต็มใจให้เราค่ะ จงลี้ภัยในพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน ด้วยการนับพระพร แล้วท่านจะพบสันติสุขในทุกสถานการณ์ขอร่วมใจกันอธิษฐานค่ะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณและสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงบอกเราว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแลเราหากเราได้นับพระพรเรารู้ว่า มีพระพรมากมายที่ ให้เราในแต่ละคนขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเสริมกำลังทุกคนที่ทำงานในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนให้มีกำลังให้มีสันติสุขในพระองค์และอวยพรครอบครัวของเขาทุกทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์จะให้เห็นถึงความรักของพระองค์ขอมอบ เอ่อเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานทูลขอโดยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจักใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้อมดวงกมล ผู้ทุชน พ้นราคี อาเมน